สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้เข้าป่าแต่เช้าครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานเข้ามาสายครับ ฮ้อน มื้อนี้เลยมาเช้าครับ มาครับพี่น้อง มาหาเห็ดนำกันมื้อนี้ครับ บ่าวสิทธิ์ก็มาฮอดแล้ว เจอแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก เช้าเห็ดละโงกครับ นี่ครับ ไข่ครับ นี่ดอกครับ เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย เช้านี้ บางส่วนบ่าวสิทธิ์ก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ยุงก็หลายอีกตามเคยครับ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ อีสานบ้านกุดบากครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมอีสานบ้านกุดบากช่องนี้นะครับ นี่ครับ เห็ดละโงกไปอยากห่างลงจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง ห่างลง เพราะว่ามันก็หลายมื้อแล้วครับ นับรวมๆแล้วกับมื้อนี้ก็ตกมื้อวันที่ 20 ครับ ของเห็ดละโงกออกครับ อันนี้เป็นดอกบานครับ นะ ไว้ นี่ครับ เป็นบางส่วนที่เก็บมาครับ แต่ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ครับทั้งหลาย เห็ดไข่ครับ ไม้เก่าไม้เดิมครับ เห็ดไข่ก็ได้ สองดอกครับ เห็ดหน้างัวครับพี่น้อง สวยมากเลยครับ นี่ก็แม่นครับ นี่พี่น้อง เห็ดละโงกครับ ใหญ่อีหลีครับดอกนั่น แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งครับ บ่คิดว่าสิได้เห็นอีกครับ ละโงกก็ได้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเช้านี้ก็เจอแล้วครับ เห็ดละโงกก็ได้ ครับ สวยๆครับ นี่ครับพี่น้อง สามดอกครับ นี่ครับอีกสองดอก เก็บก่อนบาดนี้ โอ้ย หนาม เกิดในดงหนามครับ โอ้ย ใหญ่ดีครับ เก็บยากอีหลีครับ นี่ครับ ว้าว ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกบาดนี่ ดอกใหญ่ ได้แล้ว ได้แล้ว ไข่ละโงกครับ เห็ดไข่ดอกนี้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห สวยมากครับ นี่ดอกนะครับ โอ้ ท้องลายเบิดแล้ว นี่ก็เห็ดไข่อีก เห็ดไข่ครับ โอ้โห ลึกอีหลีครับอันนี้ นี่ฮะ ปาดโถ มีแต่เห็ดไข่พี่น้องเลย <laughs> สิเต็มละ ใกล้ ใกล้ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็เห็ดไข่ครับ โอ้ เตะละดอกหนึ่ง หงางัว บรรยากาศเช้านี้ครับ ยุงหลายตามเคยครับ เห็ดคือกัน เอาบ่ได้ เห็ดไข่ดอกนี้ครับ อื้อหือ มีแต่เห็ดไข่อย่างเดียวเลยครับพี่น้องมื้อนี้ สองดอก ละโงกครับ โอ้ ละโงกบานพี่น้อง สามดอกสวยๆ ครับ โอ้ มีแต่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เห็นหลายเป็นแต่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ โอ้ โอ้ย ดอกบานดอกนี้พี่น้อง หนึ่งลูก <laughs> ปาดโถ <laughs> มื้อนี้หันเห็ดเป็นหลากหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดหน้างัวครับ อันนี้บ่แน่ใจว่าเห็ดหยังครับ แบบนี้เขาเอิ้นเห็ดถ่านครับ นี่ บ่าวสิทธิ์สิบ่เก็บครับแบบนี้ เพราะว่าสิเต็มแล้ว <laughs> ปาดโถพี่น้อง โอ้ ปาดโถ เห็ดหน้างัว <laughs> โอ้ย เอาแค่นี้พอครับ <laughs> หนังงัวครับ โอ้ แบบนี้สวย เห็ดไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู นี่โพนนี่ ปาดโธ่ เห็ดไข่ นี่ครับ โอ้ย ดอกนี่ เอฟเลย พุ่นกับแม่นครับ มื้อนี้เต็มย้อนเห็ดไข่แล้วครับ มื้อนี้ นี่ก็เห็ดไข่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูดอกนี่ บาดโธ่ นี่ครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู บ่าวสิทธิ์เก็บมามื้อนี้ครับ มีแต่เห็ดแนวเดียวเลย เห็ดไข่อย่างเดียวครับ เห็ดละโงกก็ได้บ่หลายครับมื้อนี้ ปาดโธ่ เห็ดไข่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มีแต่เห็ดไข่อย่างเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งดูหมู่นี่ครับ เห็ดจังได๋หมู่นี่ก็ได้ เบิ่งดู โห พิลึกอีหลีครับ โอ้โห เห็ดไข่ล้วนๆ ครับ เก็บแล้วบาดนี้ โอ้ เห็ดไข่อย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ดอกน้อยครับ โอ้ นี่ก็ดอกน้อย โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น มุ่นเลย โอ้ ดอกนี่ ดอกบาน ปาดโธ่ เห็นแล้วก็ต้องเก็บครับ ใกล้สิเต็มแล้ว บ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยอันนี้ สองไข่ เช็คก่อน ชัวร์ไหม ชัวร์ครับ พี่น้องครับ ได้เห็นนำเขาแล้วมื้อนี้ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย บ่คิดว่าสิได้เห็นครับ บ่หลายก็สิพอได้เก็บนำเขาอยู่ดอกมื้อนี้ ได้ยินแต่ว่าเห็ดปวกออกครับ โอ้ พี่น้อง นี่ครับ โอ้ย สวยๆ ครับ ถึงสิบ่หลายก็ได้เก็บนำเขาอยู่ครับมื้อนี้ จังใดมื้อนี้บ่าวสิทธิ์ก็ได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เขาเว้าว่าเห็ดปวกใหญ่ออก โอ้ย นี่ครับ ใจเย็นก็ได้แบบนี้ <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว แทบสิบ่เชื่อว่าสิได้เห็น ได้เห็นแล้วก็เก็บก่อนละพี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดว่าสิบ่ได้เห็นนำเขา โอ้ย ดอกนี่ สวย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  ว้าว ยุงก็หลายครับ โอ้ย โอ้ย ดอกหลุดแล้ว สองดอกสวยๆ ครับ ถึงสิบ่หลาย บ่าวสิทธิ์ก็ได้เก็บนำเขาแล้วล่ะมื้อนี้ ได้ยินแต่เขาเว้ากันว่าเห็ดปวกออก เจอแล้วบาดนี้ โอ้ มีแฮงเด้ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้า เห็ดปวกถ้าเก็บแล้ววางไว้กับหม่องมันสิบ่เกิดอีกครับ ความเชื่อของโบราณ บ่าวสิทธิ์ก็ว่าน่าจะมีส่วนครับ ลองดึงเบิ่งดู นี่ครับ ถ้าดึง เพราะว่ามันเกิดในหิน มันเลยเอายากครับ โอ้โห สุดยอด <laughs> ผลงานการหามื้อนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดไข่ทั้งหลายครับ กับเห็ดระโงก แล้วก็มีเห็ดปวกปนเปบ้างครับ นี่ครับผลงานหา สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ